บัตรร่วงบัตรร่วงบัตรร่วง
เคเบิลไทยไม่มีหรอ บัตรกระโดดแล้วบัตรกระโดดแล้ว
มันจะอันนั้นมันจะอันนั้น
งบเจ็ดพันล้าน
เลย
เคเบิลไทยละยี่สิบบาทก็มี ใช้ได้เหมือนกัน
มันมีอันเปิดนะจ๊ะ
ว้าว ก็ฉี่ไม่ล็อกอ่ะ
พรุ่งนี้แถลงการด้วยนะคะว่าด้านในมีกล้องไหม
ขอตอนนี้เลยดีกว่าสื่อมวลชนอยู่
พรุ่งนี้เช้าพี่ก็อยู่
ไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่นี่ยุคอะไรแล้วเนี่ย
มี
อ่าไม่น้อยไม่น้อยเดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน
เออเดี๋ยวงอน รักนะครับ รักเหมือนเดิมนะครับ
ไอ้เรื่องอยู่
เมื่อกี้มีฝาเปิดด้วยนะคะ
กบกระโดด ทะเบียนรถทะเบียนรถนี่นะ ทะเบียนรถที่แคปเจอร์ เขาบอกว่าอย่าล้อเลยเขาคือ ห้ามรับใช้
โอ๊ยโอ๊ย อ่ะน้องจ๋าเดี๋ยวแก้วหูพี่แตกจ้า แรงมาก โอ๊ย ฮะไลฟ์อยู่ โอเคเลิก โอ้ย ฮะหีบร่วงใช่ สงสารนะเนี่ย เออ เมื่อกี้เขายกหลายกล่อง
แต่ว่าแต่ว่าหรือว่ามัน
เมื่อกี้ เออเฮ้ย เมื่อกี้หีบตกเลยนะคะ หลายหลายหลายลังเลย หลายหีบเลย กระจายเลยนะ แล้วบัตรตกออกไหมเมื่อกี้ไม่ทันเห็นบัตรก็ตกออกมาด้วยเหรอ
เราก็ใส่เข้าไปใหม่แบบนี้
เจ้าหน้าที่กรมการปกครองหรือเจ้าหน้าที่อำเภอช่วยมาตอบผู้สื่อข่าวสักนิดได้ไหมคะว่าให้เราถ่ายได้หรือไม่ได้ เราจะได้เดินทางกลับค่ะ เราขออนุญาตที่จะเป็นตัวแทนไปถ่ายบริเวณหน้าประตูกระจกตรงนั้นแค่นั้นเองว่าหีบบัตรถูกจัดเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่ประชาชนจะได้สบายใจและเดินทางกลับบ้านกันค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกคนจะได้พักแล้วก็นอนไม่ต้องยื้อหรือยืดเยื้อกันจนถึงเช้า ช่วยตอบได้ไหมคะ
ไอะค่ะ มีเจ้าหน้าที่กกตอยู่ไหมคะ
ประชาชนเขาไม่ยอมนะครับ
ฮัลโหล
นี่เป็นคำขอร้องจากสื่อมวลชนนะคะ อ่ะ ขอไฟเปิด <laughs> หน้ามืดมากมันก็ให้รู้ว่ามันตรงหน้าอาคารนี่มันมืดขนาดไหน นี่ต้องส่องไฟ นี่ต้องส่องไฟ ต้องส่องไฟโทรศัพท์ให้เห็นหน้านะคะ คุณผู้ชมจะได้บอกว่าเนี่ยหน้าอาคารศาลาประชาคมที่จัดเก็บเนี่ยไฟมันมืดมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราไม่สามารถติดต่อนายอำเภอเมืองชลบุรีเพื่อขอที่จะไปถ่ายภาพให้เห็นนะคะว่าบัตรถูกเก็บไว้ในห้องนะคะนี้นะคะ จริงหรือไม่หรือถูกจัดเก็บไว้อย่างไรนะคะ ไม่ได้ให้เราเข้าไปถ่ายเราพยายามขอแล้วนะคะ เป็น เอ่อเกือบ เกือบชั่วโมงที่เราพยายามจะส่งเสียงขอแต่เราไม่มีเสียงตอบรับจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในแม้แต่คนเดียวไม่มีใครออกมาบอกเราเลยสักนิดเดียวนะคะว่าจะให้หรือไม่ให้เราก็โทรไปหานายอำเภอแล้วสุดท้ายนายอำเภอก็ไม่รับสายเข้าใจว่าดึกแล้วท่านอาจจะนอนแล้วแต่ว่าอย่างน้อยคือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในซึ่งมีปลัดอำเภอหรือเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งมาบอกเราก็ได้ค่ะว่าโอเคไม่ให้ถ่ายแต่ไม่ไม่เป็นไรค่ะการที่ปฏิบัติเช่นนี้ก็ทำให้เราทราบเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าท่านไม่ให้เราถ่ายนะคะแล้วก็ถึงเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วน้องตำรวจเขาก็เดินยืนไม่ไหวแล้วนะคะเราก็จะพักการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมก็ให้เห็นว่าเราได้มาตรวจสอบจนถึงที่สุดแล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายเราไม่ได้สามารถเข้าไปถ่ายการเก็บหีบบัตรในคืนนี้นะคะณเวลาก็ขอพักการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ